BG ชวนปล่อยพลัง วิ่งเพื่อสุขภาพกับกิจกรรม BG Fit and Fun Run for Health วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนทศมินทราภิรมย์ คลอง หก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG จัดกิจกรรม BG Fit and Fun Run for Health ส่งเสริมการมีสุขภาพที่ดี โดยมีนายศิลปรัตน์วัฒนเกษตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท BG Container Glass จำกัดมหาชน นายวิสารละอเสถียรกุล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ บี จี ซี และนายอดิศักดิ์สุขประเสริฐ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ Packaging Supply Chain มาร่วมเป็นเกียรติในงาน ซึ่งงานนี้ได้รับความร่วมมือจากตัวแทนจากทุกบริษัทในเครือ BG ร่วมกิจกรรมแข่งขันวิ่งเพื่อสุขภาพ โดยในลำดับกิจกรรม ได้เรียนเชิญนายศิลปรัตน์วัฒนเกษตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บี จี ซี กล่าวเปิดงานและให้กำลังใจแก่ผู้มาวิ่งในงาน อีกทั้งยังมีสาวๆจาก Rabbit Girl มานำวอร์มร่างกายก่อนการปล่อยวิ่ง และช่วยแจกเหรียญให้กับนักวิ่งที่เข้าเส้นชัย ซึ่งรูปแบบของการแข่งขัน แบ่งออกเป็นประเภททีมและประเภทบุคคล รวมทั้งหมด ห้าสิบ ทีม รวมจำนวนผู้วิ่งทั้งสิ้น สองร้อยสิบห้า คน ในระยะทาง สี่จุดสอง กิโลเมตร นักวิ่งที่ทำเวลาในการวิ่งน้อยที่สุดในประเภทบุคคล และนักวิ่งประเภททีมที่รวมเวลาวิ่งน้อยที่สุด ห้า ลำดับ จะได้รับรางวัลพิเศษ อีกทั้งยังมีของรางวัลจากสตีเบลเอลทรอน ที่สนับสนุนเครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่อง มาเป็นรางวัลพิเศษ แก่นักวิ่งที่เข้าเส้นชัยลำดับรองสุดท้าย และจับสลากหมายเลขผู้โชคดีเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษนี้ โดยได้รับเกียรติจากนายกันดิศพงศ์ปลื้มจิตกมล ผู้จัดการส่วนธุรกิจกิจการเพื่อสังคม บี จี พี ยู เป็นผู้มอบของรางวัล ซึ่งผลการแข่งขันรางวัลชนะเลิศประเภทบุคคล ได้แก่นายสหภาพแสงบุญส่ง จาก บี จี ซี อยุธยากลาส ทำเวลาเพียง สิบเจ็ด นาที สิบสอง วินาที รับรางวัลหูฟัง in-ear บลูทูธโซนี่จำนวนหนึ่งคู่ และรางวัลชนะเลิศประเภททีม ได้แก่ทีมนโมตัสสะซอยไดฟ์ทำเวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที สามสิบเจ็ด วินาที รับรางวัลนาฬิกาเสี่ยวมี่แบนด์แปดจำนวน สี่ เรือน และมอบของที่ระลึกเพื่อขอบคุณมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด สำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่จัดกิจกรรม
ครับวันนี้ก็เป็นวัน ที่พวกเราชาว BGC นะครับมาร่วมกันในงาน Fit and Fun Run for Health นะครับก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราจัดเป็นแบบลักษณะที่ว่ามามาเจอกันตรงนี้ แต่ก่อนนี้ก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็น virtual นะครับครั้งนี้ก็จะเป็นที่พวกเรามาเจอกัน ก็มีคนเข้ามาร่วมงานกันหลายโรงงานแล้วก็หลาย ๆ หน่วยงานนะครับ ตามชื่องานเลยนะครับ ก็มาช่วยกันวิ่งอย่างมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ Fit and Fun แล้วก็ Run for Health ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนก็มาจากอ่าราชบุรีการนะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนพี่ๆนะคะ หรือน้องๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมวิ่งในนามของบริษัท BG แล้วนะคะ ครั้งหน้าก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเราค่ะ